น้องเก้าเดือนใช้ยาสีฟันเด็กแบบไหนคะจำง่ายๆเลยค่ะคุณแม่คะฟันซี่แรกของลูกที่งอกโผล่พ้นเหงือกขึ้นมา คุณแม่เลือกยาสีฟันนะคะ ความเข้มข้นฟลูออไรด์อยู่ที่ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม เพราะว่าขนาดความเข้มข้นของฟลูออไรด์ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม นะคะก็จะมีส่วนช่วยทำให้ฟันลูกค่ะแข็งแรงนะคะ ช่วยลดโอกาสฟันผุลูกได้ จะเลือกใช้เป็นยาสีฟันเด็กคินดี้นะคะ ก็จะมีทั้งสูตรใหม่แล้วก็สูตรเดิม สูตรใหม่ของเขาเนี่ยนะคะเขาจะมี pre และ probiotics ค่ะ pre และ probiotics เองจะมีส่วนช่วยทำให้เรื่องลดค่า plaque ที่ฟันลูก แล้วก็ช่วยเรื่องของกลิ่นปากลูกด้วย แล้วก็มีฟลูออไรด์ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม นะคะ ช่วยทำให้ลูกฟันแข็งแรงนะคะเนาะ ถ้าช่วยเรื่องของฟันแข็งแรงลดกลิ่นปากลดค่า plaque ที่ฟันลูกจะเลือกเป็นสูตรใหม่คินดี้อันนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนเป็นสูตรดั้งเดิมของเขานะคะฟลูออไรด์ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม นะคะ มีให้เลือกใช้นะคะ หลากหลายรสชาตินะคะ อันนี้ก็เลิศเช่นเดียวกัน แล้วแต่ว่าคุณแม่ชอบใจแบบไหนนะคะเนาะ ส่วนถ้าลูกของคุณแม่นะคะ มีปัญหาฟันผุฟันดำฟันเป็นรูฟันแมงอย่างหลังคุณแม่จะต้องพาลูกไปตรวจกับคุณหมอฟันเด็กก่อน คุณหมอฟันเด็กนะคะ ถ้าพิจารณาแล้วว่าฟันผุจริงอาจจะเลือกใช้เป็นยาสีฟันเด็กความเข้มข้นเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม แบบ พี พี เอ็ม แบบนี้แปรงฟันให้ลูกค่ะ ดังนั้นนะคะ ฟันปกติดีฟลูออไรด์พันหนึ่งถ้าอยากได้เรื่องของกลิ่นปากแล้วก็ค่า plaque เลือกที่มี Pre and Probiotics นะ แต่ถ้าฟันผุไปหาคุณหมอฟันเด็กก่อนอาจเลือกใช้ยาสีฟันเด็กฟลูออไรด์ หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม แบบนี้ค่ะ พิกัดยาสีฟันเด็กคินดี้จิ้มได้แต่การด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแม่โบค่ะ